สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีพ่อใหญ่หวัง ไทบ้านศรีสะเกษกันเอง อย่าเกรงใจกันนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันแม่นะคะ ได้หยุดยาวนะคะ ดิฉันคนเก่านะคะ เก่าเก่าเจ้าเดิม ลูกสาวพ่อใหญ่หวังนะคะ พาเที่ยวจ้ะ อันนี้จะพามาเบิ่งเส้นทางจากสุโขทัยนะคะ เส้นทางจากสุโขทัยไปเพชรบูรณ์นะคะ ที่เขาว่ามีจุดชมวิวสวยงามนะคะ มีภูเขาสุดลูกหูลูกตานะคะ นี่ค่ะ มีภูเขาสุดลูกหูลูกตา อันนี้จะเป็นจุดชมวิววัดผาซ่อนแก้วนะคะ วัดผาซ่อนแก้ว ตรงนี้ตรงจุดชมวิวก็จะเห็นอยู่นะคะ ตรงนู้นนะคะ มีวัดผาซ่อนแก้ว ก็ถ้าใครจะไปเที่ยวก็ต้อง มันจะมีแยกให้ไปต่อทางด้านนู้นนะคะ ก็สวยงามแฮง เห็นภูเขานะคะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยงาม ทางด้านนี้ก็จะเป็นภูเขา จะมีรถสัญจรไปมานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีรถสัญจรไปมาค่ะ ทางด้านนู้นก็จะไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะไปจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลก สุโขทัยนะคะ ขึ้นเหนือไปนะคะ นะคะ ก็ทางโค้งเยอะนะคะ ต้องขับระมัดระวัง มื้อนี้คนก็สิหลายอยู่นิดหน่อยนะคะ เขาเจ้าอาจจะมาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนำละ แล้วก็มาแวะนะคะ แต่ว่าหนูมาขับรถเบิ่งบรรยากาศตามจุดชมวิวต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ วัดผาซ่อนแก้วเป็นวัดที่สวยงามที่สุด แล้วก็มีคนไป ได้เห็นมีรถแล่นตลอดนะคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นทางไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม่องชมวิวนะคะ นี่ก็จะมีภูเขาสุดลูกหูตา มีหมอกอยู่เทิงปลายภูเขานะคะ สวยงามนะคะ มันก็จะมีคนมาถ่ายรูปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีคนมายืนถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ ก็จอด ก็ระมัดระวังกันเอานะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ นะคะ แล้วเราจะไปจุดชมวิวไหนต่อนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เราจะไปจุดชมวิวไหนต่อนะคะ จุดชมวิวผาซ่อนแก้วเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปจุดชมวิวด้านตรงเขาเพชรบูรณ์ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในภูเขานะคะ อันนี้ขับรถ นี่จะเป็นภายในภูเขานะ อันนี้เป็นสะพานห้วยตองนะคะ เป็นสะพานห้วยตองที่อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลย ผู้ใดสัญจรผ่านนี้ก็ให้ขับระมัดระวังนะคะ สะพานห้วยตอง พอเฮาขับขึ้นมาเทิงภูเขาเพชรบูรณ์นะคะ พอกลางๆ เขามันก็จะมีอันร้านค้า ร้านค้าขายของ ขายพวกกระเทียม ขายมะขาม น้ำผึ้ง แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาแวะรับประทานอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นรถของคนที่เขาวิ่งสัญจรผ่านไปผ่านมานะคะ อันนี้มันก็จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าขายของพวกหอมกระเทียมนะพี่น้อง หอมกระเทียม เนี่ย ของฝากบัวหิมะ
ไอ้สิ่งที่จะทำท้องมา
แม่แก้วไปกินเขาเลยล่ะ <laughs> หน้าเดทเลยนะ ถ่ายวิดีโอ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีจุดชมวิวด้วย เราก็เลือกชมเลยนะ บรรยากาศดีมากๆ นะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีภูเขาหลายๆ ลูก อู้ ซ้อนกันนะคะ ไว้ถ่ายรูปนะคะ นี่ เนี่ยก็จะมีคนมายืนถ่ายรูปเต็มเลยนะคะ นี่นะ เขาบอกว่าจุดชมวิวเขาปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพราะว่าคือเขาปากช่อง เนี่ย สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ มีแต่ภูเขา มันจะเป็นภูเขาแบบซ้อนๆ กันขึ้นไปเลย มีทั้งลูกใหญ่และลูกเล็ก นู่นนะ ภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลยนะ เนี่ยนะ ภูเขา ภูซ้อนๆ ซ้อนๆ ซ้อนๆ กัน เยอะมาก อันนี้เป็นเพื่อนพ่อ เป็นน้า เขาน่าจะกำลังสร้างจุดชมวิว <laughs> เป็นไม้ ลงไปสร้างข้างล่าง กลิ้งลงไป คือสิมิดเนาะพี่น้อง กว่า มันไกล มันเตียนนะ โอ้ ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ บรรยากาศภูเขาเป็นลูกเลย บรรยากาศภูเขาเป็นลูก เส้นทางลงภูเขากับนี่ ในทางลงภูเขา ทางนั้นก็จะไปเพชรบูรณ์นะคะ ก็เหมือนว่าขึ้นไปทางภาคเหนือเลยนะคะ อันนี้ก็จะลงไปทางขอนแก่น ไปทางภาคอีสาน ไปทางด้านนี้ นะคะ ภูเขาก็จะคดเคี้ยว มีโค้งหลายโค้งเลย มันก็จะมีป้ายเตือนนะคะ เนี่ย มีป้ายเตือนว่าข้างหน้ามีโค้งตัว S หลายโค้งนะคะ ให้ขับระมัดระวังนะคะ นี่ก็จะเป็นภูเขาเลยนะคะ ภูเขา ถ้าใครผ่านมาทางด้านนี้นะคะ แวะทานอาหารได้นะคะ ก็จะมีพอถึงกลางภูเขาระหว่าง จังหวัดขอนแก่นกับจังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้ชมวิว นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก นะคะ ถ้าเข้ามากินข้าวได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้เข้าด้วย นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แต่ข้างบนนี่ สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยได้นะ ไม่ค่อยมีคลื่นเลย นะเวลาขับก็ให้ขับระมัดระวังนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้เพราะว่า โค้งมันเยอะจริงๆ โค้งเยอะมาก นะคะ เพราะฉะนั้นเราห้ามประมาท เราห้ามประมาทนะคะ อันนี้ก็เขาคือมา60เนาะ ค่อยๆไต่ไป ค่อยๆด่านมันก็ยังมีหมู่บ้านอยู่นะคะ มันก็เลยจะมีพวก มอเตอร์ไซค์สัญจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมาภูเขาด้วยนู่น หมาภูเขานอนอยู่ นี่ค่ะ นั่นหมาภูเขา มันก็จะมีประมาณ เป็นสิบสิบล้านได้นะ แถวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนพ่อของแฟนนะคะ นะคะ ผู้ใดผ่านมาก็แวะอุดหนุนเด้อพี่น้อง เราขายลาบส้มตำนะคะ ลาบส้มตำแล้วด้านหลังก็มีหม่องนั่งนะคะ อันนี้ก็แม่นนะคะ อันนี้เราขายของฝากเนาะ ขายของฝากนะคะ ฝากอุดหนุนเด้อผู้ใดผ่านมานะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ ก็สิอยู่ใกล้ๆอันหม่องคำว่า หม่องจุดชมวิวปากช่องนี่นะคะ เนี่ยค่ะร้านพ่อของแฟนนะคะ แฟนของลูก นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยได้ เพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบเปรย บรรยากาศภูเขานะคะ ค่ะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษ กันเองเก่งใจกันนำนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ